Hi everyone, A word a day กับ Champ EngRish ในวันนี้นะคะ คือคำว่า roundabout อีกครั้งค่ะ roundabout roundabout คำนี้นะคะคำแปลจะยาวนิดนึงนะคะ แต่ค่อยๆฟังกันไปนะคะ A circular structure in the road at a place where several roads meet. You drive round it until you come to the road that you want. อ่ะ มันแปลว่า สิ่งก่อสร้างที่เป็นวงกลมที่ถนนนะคะ ที่รถหลาย ๆ คันเนี่ยจะขับมาเจอกัน แล้วคุณเนี่ยก็ขับเป็นวงกลมรอบ ๆ มันไปนะ จนกระทั่งคุณเจอทางที่คุณจะไปนั่นเอง พอลองฟังคำแปลและวาดภาพตามก็เดาได้ไม่ยากใช่ไหมคะว่า roundabout แปลว่าอะไร แคทมีมาให้เลือก สาม ตัวเลือกค่ะ อันแรกคือ วงแหวน อันที่ สอง วงกต อันที่ สาม วงเวียน คิดว่าแปลว่าอะไรดีเอ่ย คำตอบก็คือ วงเวียนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างค่ะ Exit the roundabout at eleven o'clock to enter Victoria Street. ก็อันนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เลี้ยวออกจากวงเวียนตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ แต่หมายความว่าให้ขับรถไปแล้วก็เลี้ยวออกจากวงเวียนที่ สิบเอ็ด นาฬิกาเหมือนแบบที่องศาที่ สิบเอ็ด นาฬิกาประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะพบกับถนนวิกตอเรียนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Take the first left at the roundabout. ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแรกที่วงเวียนนั้นเลยละกัน ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต่อจากนี้ถ้าขับรถไปแล้วเจอวงเวียนนะคะ เราจะไม่คิดในหัวว่าวงเวียนละแต่เราจะเห็นมันแล้วก็นึกว่าอ๋อนี่คือ roundabout อ่ะ roundabout นั่นคือ roundabout นั่นก็คือ roundabout ท่องไว้ในหัวนะคะ เราจะได้คิดเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ